มองเธอได้แต่มองไม่รู้ทำทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายคนที่ไม่ตามไปเพื่อชมคนดี ผู้ชายที่อายเฝ้าสงสัย อยากรู้ ใจจริง ว่าเธอ คิดยังไง หากรัก จากเธอก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไปชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้เพราะเธอทำก่อน ขอเสียงคนคิดถึงด้วยหน่อยนะ ขอบคุณครับ ถ้าฉันมาวันนี้ฉันจะเข้าไปเองไม่มองแต่เกรงแต่รอ ช่วยเริ่มก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอ ว่าอยากจะบอกให้ฉันอยากรู้ ใจจริง ว่าเธอ คิดยังไง หากรัก จากใจก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไป ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ชัวร์ชัวร์ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะ ยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ชัวร์ชัวร์ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้เพราะเธอทำก่อน อยากฟังเสียงกรี๊ดดังๆสักครั้งหนึ่งขอให้สนั่นเลยขอเสียงหน่อยเลย อยากรู้ใจจริง ว่าเธอ คิดยังไง หากรัก จากใจก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้เพราะเธอทำก่อนนะ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ชัวร์ชัวร์ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จี ยอเข้ามาจีบเข้ามาจีบ ชัวชัว ว่าเธอทำก่อน นะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อน นะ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 โอ้โอ้ นะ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  Oh yeah.
สวัสดีครับ อ้าวเงียบ มีเสียงตอบรับนิดนึง สวัสดีครับ ทุกอย่างก็มาเป็น pattern ตลอดเลยนะฮะไม่บอกไม่ทำนะ นะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบเจอกับริทนะครับ ดีใจไหมได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่เจอกันนานแค่ไหนแล้วฮะ3 วัน <laughs> นะฮะก็ช่วงนี้นี่ก็เรียนจบแล้วนะแล้วก็มาอยู่กรุงเทพนะครับตอนนี้เพิ่งหอบฉลอมเข้ามาจากบ้านนอกนะครับแล้วก็ นั่งรถทัวร์เข้ามานะครับก็ มาอยู่กรุงเทพในเมืองใหญ่ที่น่ากลัวนะครับ แต่โชคดีนะครับที่มีแฟนคลับที่น่ารักคอยดูแลริทอยู่ ช่วงนี้ก็จะได้เจอริทบ่อยหน่อยนะครับก็จะได้เห็นตามงานต่างๆนะครับตามรายการต่างๆนะครับก็เรียกได้ว่าเจอกันแทบจะเกือบทุกวันเนาะ ถึงไม่เห็นริททางอะไรนะทางงานทางทีวีก็ได้เห็นริททาง IG นะครับก็จะได้ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ อะไรฮะ IG Story ชอบไหมฮะ คือสมัยก่อนริทเล่นอะไรพวกนี้ไม่เป็นเลยนะฮะคือริทยอมรับตรงๆเลยคือริทรู้แค่ว่าการลงรูปมันคืออะไรอะไรเงี้ยก็โพสต์รูปเป็นอะไรเงี้ยก็จะเห็นริทโพสต์รูปประมาณวันละ7รูปใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ด้วย เอาไว้ก่อนก็คือไม่ใช่วันละ7รูปนะครับ7วันจะโพสต์ครั้งหนึ่งนะครับสมัยก่อนนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ก็ทำงานก็ขยันโพสต์รูปมากขึ้นแฟนๆแล้วก็บ่นคิดถึงบอกว่าริทไม่ค่อยอัพรูปอะไรเลยอะไรเงี้ยก็อัพรูปให้เขาเห็นนะฮะ แต่ว่าก็อยากจะรบกวนแฟนๆนิดนึงนะครับว่าเรียงชื่อริทผิดนะครับ คือเห็นแล้วก็ขัดตายังไม่รู้ตัวอีกนะครับว่าคนไหนผิดนะฮะยังไม่รู้นะครับ ผิดทั้งหัวผิดทั้งท้ายเลย นี่อยู่กันมากี่ปีแล้วเนี่ย ฮะ เอ้ามีการถูกแล้วด้วย เมื่อกี้ตัวเองผิดอยู่แท้ๆเมื่อกี้มันผิดมัน RUEANGRRTI มันจะเป็นเรื่องละติอะดิ ไม่ใช่อ่ะ ฮะ น้องเพิ่งมา แล้วน้องไม่เคยสะกดชื่อลิศมาก่อนเลยเหรอฮะ อ๋อไม่ดุไม่ดุ แฟนคลับลิศทแลกไม่ผิดครับ น่ารักที่สุดนะครับที่สุดเลยนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเถียงกันอ่ะกลับมาที่ลิศกลับมาที่ลิศนะก็ นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในงานนะครับที่ท่องชื่องานมานานมากนะครับเป็นโครงการประกวด GSB สุดยอด SME Startup ตัวจริง โอ้โหนะครับ ก็ดีใจกับตัวเองมากนะครับที่จำชื่องานมาได้นะครับเพราะว่าปกติแล้ว คิดว่าเนื้อหาสอบเนื้อหาในตำรานี่จะจำง่ายกว่าเกี่ยวกับชื่องานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการนะครับเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการประกวดนะครับโครงการของ SME Startup นะครับรู้จัก SME Startup ไหมฮะ ฮะ ไม่รู้จัก ไม่รู้จักนะครับ ก็เดี๋ยวก็รู้จักนะครับ <laughs> ไม่เดี๋ยว SME Startup คือเป็นธุรกิจอะธุรกิจ SME อะคือเหมือนแบบเพิ่ง มันจะใช้คำว่าธุรกิจเล็กๆครับไม่ถูกนะฮะเพราะว่ามันเป็นธุรกิจเริ่มต้นที่จะยิ่งใหญ่ในอนาคตฮะ อย่างร้านของลิศก็คือเปียสคาเฟ่นะครับก็ถือว่าเป็นธุรกิจ SME เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเราแบบว่า เหมือนแบบว่าเป็นกลุ่มเพื่อนมาช่วยกันลงทุนนะครับเงินทุนเราก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกนะครับแต่เราก็ช่วยๆกันทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับจริงๆตอนแรกก็ว่าจะเข้าประกวดนะ คือเขาบอกว่าอายุตั้งแต่ 16 ถึง 30 ปีใช่ไหมฮะคือลิศก็เพิ่ง18 พอดีนะครับก็เลยคิดว่า ฮะ เอาเกินแล้วเหรอ เกิน 30 ด้วย ไม่ก็คิดว่าจะเข้าประกวดเพราะว่าน่าสนใจดีเพราะว่าที่หนึ่งเขาได้เงินทั้ง1 ล้านบาทนะคุณรู้ยัง อันนี้เรื่องจริง ที่หนึ่งได้เงินทั้ง1 ล้านบาทนะครับเงินรางวัลรวมทั้งหมดเนี่ย3 ล้านบาทนะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่หนึ่งเนี่ยได้ไปดูงานที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ แต่ว่า ฮะ ยังไปบ่อยใช่ไหม ไม่คือแต่ว่าแบบ ก็ อยากเอาร้านมาคู่มาสู้กับเขานะครับตอนแรกเขาก็เชิญมาออกบูธที่นี่นะครับแต่นิดดูไปดูมาแล้วแต่ละคนเนี่ยแบบว่ามีแต่นวัตกรรมนะครับมีแต่อะไรที่แบบว่าใหม่ๆทั้งนั้นเลยก็ว่ายอมก่อนเลยแล้วกันนะครับไม่ขอสู้แล้วกันนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเชิญลิศไปดูงานที่ญี่ปุ่นด้วยได้นะครับลิศเป็นไกด์ให้ได้นะครับตอนที่หลับตาเดินก็ถูกแล้วนะ ขยันขายของ อ่ะนะครับก็นั่นแหละใครสนใจนะหรือว่าแฟนคลับลิสหรือว่าคนดูทั่วไปในงานตรงนี้เนี่ยก็คงมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีธุรกิจส่วนตัวของแต่ละคนนะครับไม่แน่นะเราอาจจะมองว่าธุรกิจเราเป็นธุรกิจที่แบบว่าเฮ้ยดูธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็สามารถมาแข่งขันกับคนอื่นได้ก็ได้นะลองดูนะสมัครกันเข้ามาแต่ว่า 16 ถึง 30 ปีนะครับ แฟนคลับลิสก็ คนก็เกินไปแล้วเนาะ ฮะ ยังเหรอโอ้โหหน้าอายังไม่เกินนะครับ อยู่ในวัยครับ วัยสูงอายุ <laughs> ล้อเล่นอ่ะ ร้องเพลงกันไหม รู้สึกเหมือนพูดเยอะเหลือเกินนะครับคือวันนี้เนี่ยพูดต่ออีกแล้ว คือวันนี้เนี่ยร้องทั้งหมด4เพลงนะฮะทุกคนนะฮะแต่ว่าแบบไม่อยากให้งานจบเร็วนะครับก็อยากอยู่ทุกคนนานๆให้นานที่สุดที่จะทำได้นะครับก็ พูดไปก่อนแล้วก็หลังจบเพลงนะลิศจะมีโชว์ทำอาหารด้วยนะ ธรรมดาที่ไหนเชฟลิศนะฮะเดี๋ยวนี้นะฮะ รับรองว่าทานได้ไม่ท้องเสียแน่นอนนะครับ ผู้บริหารร้านเกสคาเฟ่เป็นประกันนะครับ อะไรวะ อ่ะนะครับ ไปฟังเพลงกันต่อดีกว่าเพลงนี้เนี่ยคิดว่าทุกคนในที่นี้น่าจะร้องตามได้นะครับก็ใครร้องได้ช่วยรีบร้องด้วยนะครับแพ้ทางครับ